ครับ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ตาเพียบบ้านนาพา เพื่อนๆมาดู นะครับของอุปกรณ์ ที่ ถ่ายทำ คลิปต่างๆ เพื่อ นำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชม เพื่อความบันเทิงก็ดีมีเนื้อหาสาระก็ดี ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็น Facebook
เขาทำงานมีหน้ามีตาขี่รถเก๋ง
หรือ TikTok หรือแพลตฟอร์มอะไรก็แล้วแต่ที่ตาเพียบ ได้เข้าไป เล่น
อันตรายเขายิ่ง
แพลตฟอร์มนั้น
ในสังคม
นะครับ ให้มาดูว่านะครับ อุปกรณ์ที่ตาเพียบนำมาใช้ ในการ
ลูกหลานติด
ถ่ายคลิปลงแต่ละครั้งนั้นนะครับ แต่ละชิ้นนั้น ถึงแม้ว่า จะมีมูลค่า ไม่มากเท่าที่ควรนัก ก็ พอที่นะครับสถานะเรา
เขาอุทิศเพื่องานมุ่งมั่นเกินการหวังความสุขล้น
โดยเฉพาะราคาอุปกรณ์ แต่ละอย่าง เราพอที่จะ
จิตใจสับสน คิดคนแต่เงินเมียเป็นแขกรับเชิญ
จับต้องได้ แค่นี้
ของสังคม
ก็เพียงพอครับเพื่อนๆ
ระเริงหลงลืม กิจการที่บ้านกลับไปพบพาน ลูกนอนเปรมยา จุดความอ้าง
เรา ไม่ได้ หรือว่าจำเป็นที่จะต้องใช้อุปกรณ์ราคาแพงๆหรูๆ
เป็นนิด
นะครับ ขึ้นอยู่กับว่า ผลงาน ที่เรานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมนั้น นะครับ
เด็กจึงเดินหลงทาง
มีคุณภาพ มีเนื้อหาสาระ มากน้อยเพียงใด
เด็ก
นะครับเท่านี้
หลงทาง
เราก็สุขใจแล้วเพื่อนๆ สำหรับการที่เราเข้ามาเล่นแพลตฟอร์มนี้ ไม่ว่าจะเพื่อความบันเทิงก็ดี เพื่อเข้ามาสร้างรายได้ก็ดี อยากให้เพื่อนๆได้เห็น นะครับในคลิปต่างๆ แต่ละท่าน โดยเฉพาะตัวผมเอง ที่มีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับในเนื้อหาแต่ละช่องนั้นนะครับเดินทาง ไปในแนวทางไหน
แต่เงินเมีย
นะครับก็ขอให้สู้ๆกันนะครับเพื่อนๆ
ของสังคม
เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกๆท่าน
การที่บ้าน
นะครับสู้ๆกันต่อไปนะครับ ไม่นานนัก
ลูก
เราก็จะถึงที่หมายเป้าหมายไปคว้า
ความอ้าง
เงินที่ลอยอยู่กลางอากาศไปพร้อมๆกันเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้
ในดวงจิต ถูกบั่นทอนเป็นนิด
นะครับตาเพียบก็ ไม่ได้
กระเจิ
เข้ามาอวด
งผู้ใหญ่มัวหลง
แต่ประการใด
เด็ก
นะครับก็อยากจะ
หลงทา ง
ให้เพื่อนได้เห็นว่า
ผู้ใหญ่มัวหลงเพลิ
ก่อนที่ตาเพียบถ่ายทำนั้นแต่ละคลิปที่ออกมา
น เด็กกินและหลงทาง
ไปจากสายตาเพื่อนๆที่ผ่านมาแต่ละคลิป ไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหน นี่แหละครับตาเพียบจะใช้อุปกรณ์ทั้งหมดนี้นะครับ ประมวลภาพ ที่ออกมาให้เพื่อนได้เห็นกัน ถึงแม้ว่าคุณภาพ ของวิดีโอหรือภาพนิ่งต่างๆไม่ชัดเจนเท่าไหร่นัก ตาเพียบบ้านนา ในฐานะ นำเสนอเพื่อนๆการนี้ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับ ทำไปเถอะครับเพื่อความสบายใจ เมื่อเราทำไปแล้ว ไม่ได้เดือดร้อนใคร ตัวของเรามีความสุขใจ ที่ได้นำเสนอให้เพื่อนๆ ที่เข้ามาติดตามกันเป็นเพื่อนกัน มีความสุข แค่นี้ เราก็มีความสุขแล้วเพื่อนๆ ครับคลิปนี้ ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับสู้ๆกันต่อไปนะครับ ไม่ว่าจะทำคลิปไหนก็ดี นะครับ ที่ไม่ผิดกฎ ข้อบังคับ ของแพลตฟอร์ม แต่ละช่องทางนั้นก็ทำไปเถอะเพื่อน ทำดีมีความสุขนะครับก็ทำไป สำหรับคลิปนี้ตาเพียบบ้านนา เข้ามาทักทายเพื่อนๆ แสดงให้เห็นว่า อุปกรณ์ที่ใช้ก็ไม่ได้หรู ไม่ได้มีราคาเท่าไหร่นักเพียงแต่การนำเสนอนั้น ให้ได้มากถึงเนื้อหาและความบันเทิง เพื่อนๆได้เข้ามารับชม แค่นี้ตาเพียบบ้านนาคิดว่าก็เพียงพอ นะครับเพื่อนๆ ท้ายนี้ขอให้เพื่อนมีความสุข ความเจริญ คิดประสงค์สิ่งใดได้ดังใจปรารถนา ตลอดเวลาและตลอดไป สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุข ตลอดทั้งครอบครัว นะครับเพื่อนๆ มีความสุขมีโชคมีลาภกันทั่วหน้า ลาไปก่อนเพื่อนๆ สวัสดีครับ